And I've been dreaming on in my head.
ค่าขึ้นทางด่วนคนละ
บ่เป็นจักแสน
คันละสองหมื่น
สองแสน
เจ็ดหมื่น
แสนเจ็ด
แสนเจ็ดแสนเจ็ดบ่เบิ่งดีๆบ่นับเบิ่งดีดู
เอาทักเอาเงินไปทัก
แสนเจ็ดหมื่น
มื้อนี้ผมสิใส่ให้มันเบิดเลยครับเงินแสนเจ็ด
ขึ้นอยู่โพนโฮงเป็นลงหินเหิบแล้วก็จากหินเหิบมาลงโพนโฮงคือเก่า ไป
ฝนตกหนักจริงๆครับที่ฝั่งลาว รอบนี้ต้องขึ้นทางด่วน อยู่โพนโฮงไปลงลงหินเหิบครับ คือสิบ่ได้ข้ามเผาภูพระดอกว่านี่ลอดอุโมงค์ลองเบิ่ง เป็นจั่งใด เนี่ยสิเลี้ยวซ้ายหม้องนี้ล่ะโพนโฮงนี่ล่ะครับ ขึ้นทางด่วนโพนโฮง โพนโฮงโพนโฮง เมื่อก่อนขึ้นหลักห้าสองมาลงนี่ เพราะเลี่ยงอัน สะพานที่เขาเฮ็ดเนาะ บัดนี้สิไปเลี่ยงหมู่บ้านหินเหิบที่มัน มันฟรีครับมันมื่น เขาเจ้าเอา เอาขี้ดินไปใส่มันก็เลยมื่นอยู่หม้องหม้องมอด บ่ทันได้ลาดยางอยู่ ก็สิลอดอุโมงค์ครับจั่งถ้าเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดลอดอุโมงค์ครั้งแรกเด้นี่
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really hitter.
รักษาการอย่างดีเด้อจ้ะ
Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that?
จอดให้ตรง
I'm new back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back.
ได้บัตร ทางด่วนมาแล้วครับ
Cause damn, I was built to last.
ไปกันบาดนี้ครับลงหิน
You move slow and I move fast, and that's facts.
เหิบเลย
Only I can make a change. Slowly take a step today.
เดี๋ยวเขาจะฉีกออกซ้ายได้เลย
Be the same, cause that's what it takes.
ทางด่วนลาวจีนมุ่งสู่วังเวียง จะไปเด้วังเวียงเป็นจั่งใดนอ ตรงไป นครหลวงเวียงจันทน์ออก
ขัว
วังเวียงครับ ตามป้ายเลย เดี๋ยวเบิ่งป้ายเขียวๆเบิ่งครับ วังเวียงห้าสิบเอ็ดกิโล หินเหิบสิบหกกิโลครับ ตอนนี้ใกล้สิลอดอุโมงค์แล้วเลยครับ เป็นครั้งแรกเด้สิลอดอุโมงค์ อุโมงค์มิตรภาพลาวจีน เดี๋ยวสิพาหมู่เจ้าลอดอุโมงค์บัดนี้ล่ะ เป็นจั่งใด ความยาวประมาณ แปดร้อยเมตรโอ้บ่ฮอดกิโลเลยตัวนี้ แปดร้อยเมตรครับ ความยาวของอุโมงค์ลาวจีนนี่ อุโมงค์ อุโมงค์มิตรภาพลาวจีนเขาเขียนไว้ ไทยบ่ได้ร่วม บรรยากาศแปลกๆเลยครับ เปิดไฟกัน คือเหลียวบ่เห็น ขนาดเปิดไฟแล้วนี่บ่เหลียวบ่เห็นเด้อนี่ สายตาสายตาปรับ บ่ได้ครับ นี่ล่ะภูพระลอดภูพระเด้อครับ เห็นแต่ฮู้จิงปิง อัตจอล่อหันกะลั่นย่อ เห็นแต่ฮู้จิงปิง ลงไสน้อหินเหิบนี่เนาะคือบ่เคยมาจักเที่ย แจ้งวะเลยครับ จอดเฮ็ดหยังน้อรถนี่เนาะ รถเสียบ่ คือบ่มีหน่วยทางหลวงมาเบิ่งเนาะ ลงไสน้อหินเหิบตอนนี้เนาะ บ้านหินเหิบหนึ่งกิโลเมตร ยี่สิบโลพอดีครับจากโพนโฮงมาลงหินเหิบ เฮาก็สิ วนไปเสียตังค์ตัวบาด โอ้หมื่นหมื่นหมื่น หมื่นหมื่นหมื่น เบรกแข้งบ่ได้เด้อนี่หมื่นฝนตก รถทรายเลย บ้านหินเหิบ ลงไปก็สิไปพ้อทางยากคือเก่าล่ะวะ หม้องไอ้ บ้านหินเหิบ ไปหาโรงปูนนี่ก็ ไปโรงปูนนี่เกือบ สิบ สิบกว่าโลครับไปโรงปูนนี่จาก จากหินเหิบไปนี่ โอ้ต้องใส่เบรกหางเด้อสิ มันมึนไหม เดี๋ยวเบิ่งสิเสียจักบาทเด้อ สิขึ้นราคาบ่ ต้องสั่งพร้อมเด้อนี่ครับ รถเบานี่ ค่อยๆผ่านไป เสียตามน้ำหนักรถ น้ำหนักรถสิบเจ็ดตันหกร้อย หกหมื่น หกหมื่นหนึ่งพันกีบ เมื่อก่อนนี่ ลงขึ้นมาจากไอ้ ราคาสองนั่น สี่สิบเก้าเกือบเกือบห้าหมื่นกีบนะเดี๋ยวนี้หกสิบแล้ว ต้องใส่ขึ้นราคา เดี๋ยวรถหนักสิเสียเท่าใดเหลือเงินประมาณ แสนกีบนั่นล่ะ แสนจักพันเนาะ แสนสี่พัน เก้าแสนเก้าพัน กีบ พ่อว่าเนี่ยเอา เดี๋ยวจะไปทางไหนละบาด <laughs> โอ้นี่ที่ทางรอดมาก อู้นแต่แม่นเอามาทางหินเหิบ บ้านหินเหิบขึ้นภูพระมาเฮาก็สิรอดมานี่แหละครับ มองนี่ละสะพานนี่ละขึ้นไปนี่ละ ก็สิไปบรรจบกันกับหม่องทางยากครับ นี่แหละครับหม่องมาบรรจบ บรรจบกันนี่ หัวเมื่อนี่เขาก็ลงมานี่ละเขาเขาเฮ็ดเจ้าเฮ็ด ถมทางแน่ละตัวนี้ หน้าทางดีกว่าเก่าแน่อยู่ ไป นี่ล่ะ ข้ามสะพานไปหา แม่น้ำหัวชิงนี่แหละ ดีเด้อหมาตัวนี้มึง ตันทางกูเอง กูละพ้อกันอยู่ โรงงานหมดแล้วครับ สำหรับค่าทางด่วนรถไฟลาวจีนรถเบาประมาณ หกหมื่นหนึ่งพันกีบ เป็นรถเป็นเงินไทยก็สิประมาณสองร้อยกว่าบาทนี่แหละ ส่วนรถหนักเนี่ยบัดนี้รถหนักนี่ แสนห้าหมื่นหนึ่งพันกีบเป็นเงินไทยก็เกือบหกร้อยบาทแล้วครับ แต่ว่ารวมแล้วทั้งไปกับ รถหนักรถเบา ระยะทางยี่สิบโลนี่ขึ้นมานี่ ถ้าแลกเป็นเงินลาว หกร้อยกว่าบาทครับ แต่ว่าคิดเป็นเงินไทยเพิ่นบ่ทอนให้เนาะให้เงินร้อยสองร้อยตืมให้บ่เงินบ่พอเนาะ เพราะว่าชิปปิ้งให้มาแสนห้าเนาะแต่รถหนักมันก็เกินแสนห้าหรอกก็เลยตืมไปสองร้อยจะบ่ฮู้จักอัตราแลกเงินนะเลยตีเป็น สองร้อยเลย ห้าหมื่นกีบนี่ เลยกลายเป็นแพงนะที่จริงแลกเป็นเงินลาวสิบ่บ่แพงปานใดครับ รวมแล้วก็บ่เกิน หกร้อยกว่าบาทดอก ถ้าแลกเป็นเงินลาวมาแต่ว่า ถ้าเอาเงินไทยจ่ายนี่ตกแปดร้อยเลยครับ ครับที่นี่ก็โอเคครับขอบคุณหลายๆ
โดยหม่างรักหมู่